ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดคุณทักษิณกลับประเทศไทยนะครับตอนนี้มีคดีที่ถึงที่สุดไปแล้วเนี่ยนะฮะไม่รวมที่หมดอายุความกับที่ยังไม่ตัดสินเนี่ย
ค่ะ
ที่ถึงที่สุดสามคดีรวมกันจำคุกสิบปีฮะคือทีนี้พอ คุณทักษิณมาไปขึ้นศาลศาลก็จะต้องคือตามระเบียบของเขานะก็ต้องถามว่าเป็นบุคคลตามหมายจับใช่หรือไม่อ่าถ้าใช่นี่แหละเป็นอดีตนายกทักษิณชินวัตรก็จะสรุปคำพิพากษาโดยย่อว่าคดีที่โดนในหวยบนดินศาลจำคุกกี่ปีทุจริตปล่อยกู้เอ็กซิมแบงก์โดนกี่ปีแก้สัมปทานเอื้อชินคอร์ปโดนกี่ปีแล้วก็ออกหมายขังส่งตัวทักษิณไปรับโทษในเรือนจำตามคำพิพากษาทีนี้ฮะไอ้ประเด็นที่ต้องจับตาคือการนับโทษว่าสิบปีเนี่ยต้องดูว่าศาลท่านสั่งให้นับโทษต่อจากของเก่าหรือไม่เช่นหวยบนดินโดนสองปีเอ็กซิมแบงก์โดนสามปีเป็นห้าปีใช่ไหมครับเอื้อชินคอร์ปห้าปีเป็นสิบปีท่านจะสั่งให้นับต่อๆกันสองไปสามไปห้าอะไรแบบนี้หรือไม่
ค่ะ
คือหรืออาจจะให้นับไปพร้อมๆกันฮะทับกันไปเลยสอง สาม ห้าแต่นับพร้อมกันเพราะฉะนั้นถ้านับไปแบบนี้ มันก็จะสูงสุดที่ห้าปีฮะคุณทักษิณจะถูกจำคุกสูงสุดแค่ห้าปีถ้านับทับกันไปได้เลยถ้าศาลไม่ได้สั่งให้รับโทษต่อๆกันค่อยๆรับทีละคดีทีนี้มันก็ต้องดูว่าจะนับต่อกันทั้งหมดเลยไหมเป็นสิบปีหรือจะนับต่อแค่สองคดีสามคดีเช่นอาจจะเหลือเจ็ดปีหรือแปดปีหรือถ้านับพร้อมกันสามคดีเลยอาจจะติดคุกสูงสุดแค่ห้าปี แล้วมันก็จะมีผลอีกไอ้เรื่องการขอไปลดโทษการขอพระราชทานอภัยโทษฮะ จะได้ลดเป็นรายคดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติคุณทักษิณได้ลดโทษเยอะๆในคดีเอื้อชินคอร์ปอันนี้จะได้ออกจากเรือนจำเร็วที่สุดเพราะว่ามันโดนห้าปีใช่ไหมฮะห้าปีเวลาถ้าเกิดได้ลดได้ลดได้ลดเนี่ยอันนี้จะสำคัญที่สุดสรุปก็คือว่าถ้าศาลไม่ได้สั่งให้นับโทษต่อกันคุณทักษิณนะผมย้ำอีกครั้งหนึ่งจะอยู่ในเรือนจำนานที่สุดไม่เกินห้าปีเท่านั้นแล้วถ้ามีการลดโทษมีการพระราชทานอภัยโทษก็จะลดลงมาตามสัดส่วนอีก ทีนี้เราก็ไปถามทนายความไปถามนักกฎหมายฮะท่านก็ยืนยันชัดเจนตรงกันเลยบอกว่าคดีอดีตนายกมีความเป็นไปได้ที่สามคดีสิบปีเนี่ยจะนับไปพร้อมๆจะนับซ้อนกันไปเลย เพราะถ้าเกิดจะให้นับโทษต่อกันสามคดีสิบปีอันนี้อัยการต้องขอฮะขอให้ศาลนับโทษต่อไปในคำฟ้องด้วยแต่ถ้าไม่มีคำขอศาลก็จะไม่พิพากษาไปถึงอาทิตย์นี้นับซับนับซ้ำนับทับกันได้เลยแต่ก็ต้องรอดูว่าในคำที่อัยการส่งไปเนี่ยอัยการท่านขอให้นับหรือเปล่าให้นับต่อหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นพอข่าวมาว่าอดีตนายกมีโทษจำคุกถึงที่สุดแล้วของศาลเนี่ยสามคดีรวมสิบปีให้รอดูเลยว่าสรุปแล้วจะนับแบบไหนถ้านับต่อเราไม่รู้นะฮะว่าอัยการส่งหรือเปล่าถ้านับต่อคือสิบ
ค่ะ อืม
แต่ถ้านับทับนับซ้ำกันได้สูงสุดคือห้าปีแล้วเวลามีการอภัยโทษลงมาฮะก็จะลดไปตามสัดส่วนของห้าปีเพราะฉะนั้นยิ่งมาก็จะยิ่งเร็วแล้ววันก่อนเอ่อผมบอกรายการเนชั่นสุดสัปดาห์นะกับพี่ก๊อฟประกรณ์พึ่งเนตรเนี่ยไปดูย้อนหลังได้ฮะเอ๊ะถ้าเกิดจะมีการพระราชทานอภัยโทษออกมา
ค่ะ อืม
ดีไม่ดีเนี่ยจากสิบปีตอนนั้นอาจจะเหลือแค่ปีกว่าๆหรือเปล่าเองแล้วถ้าเกิดสมมติเป็นห้าปีลดไปลดมาต้องรอดูซิว่าคุณทักษิณเนี่ยจะอยู่ในเรือนจำได้นานมากน้อยแค่ไหนเพราะบอกว่าหลายคดีฮะบางทีโดนกันเป็นสิบ สิบปีติดจริงก็ไม่กี่ปีเท่านั้นเองฮะ
ค่ะ เดี๋ยวรอทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะคะ สิบ สิงหาคมนี้ตามรายงานบอกที่จะเดินทางกลับมาไทยด้วยนะคะ
ครับ